ไม่เคยเจอนะวันนี้ร้อยแต่ร้อย
ห้า
มาพอดีเลย ซ้อมที่เดิมไหม หลังจากชกเสร็จนี่เราซ้อมเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่เป็นเป็นเดือนเลยดิ ได้ไหม
ได้ครับเดือน
เรียนเสร็จเลิกเรียนก็ซ้อมเรียนเสร็จเลิกเรียนก็ซ้อมนะพ่อบังคับให้ซ้อมตลอดเลย เราไงเราชกมวยมาตอนนี้สักกี่ครั้งเลยละ
สามสิบกว่าครับ
ทำสิบวันนะสามไฟหลังเนี่ยเราชนะหมดไหมชนะ
ชนะคู่ที่หนึ่งเสมอคู่ที่หนึ่ง
อ่าวันนั้นวันนั้นร้อยสิบห้าไหมหรือว่า
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าคุมกี่โลได้
สามโลสามโลครับ
เอาโล น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ห้าสิบห้า
เราเข่าหรือฝีมือ
ต่อ
เข่านะเอาเป็นคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์
บอกแฟนข่าวเชียร์นะวันนี้
ฝากชาวกาฬสินธุ์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสู้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับเออเอา พาน้องชายมาเอ้า
ไม่ไม่น้องน้องขยับลงมานิดนึง
ชื่อเสียงเรียงนามของเราเริ่มแรกเนี่ยมันชื่ออะไรชื่อนักมวยอะ
สุดรักครับ
วันนี้ก็สุดรักเล็ก
ครับ
ออกมาสุดรักแล้วก็มาสุดรักเล็ก
ครับ
แล้วก็มาเป็นอะไร
มาเป็นเด่นพรเพชรครับ
วันนี้ก็ต้องใช้ตาม อ่าสมุดนะเพราะเดี๋ยวทางบ้านเขาจะงงพี่ก็เลยถามนิดนึงวันนี้มาช่องเจ็ดสีนี่ครั้งแรกไหม
ครับ ครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะวันนี้เราเจอกัน เฟซบุ๊ก
ครับ
ไม่เคยเจอกันนะ
ไม่เคยเจอครับ
เราชกมวยที่ใต้มารวมๆเท่าไหร่ได้
ที่ใต้รวมๆครับ
ทั้งทั่วทั้งหมดอะถึงถึงสี่ห้าสิบไหม
ถึงครับ
ถึงเหรอ
ถึงครับสี่สิบห้าสิบ
เราเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้าครึ่งครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เรามวยเข่าหรือว่าฝีมือหรือว่าสไตล์
แล้วแต่คู่ต่อสู้ครับ
อ๋อแล้วแต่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 ดวงว่าวันนี้จะเจอแบบไหน
ครับ
ถ้าเขามายังไงเราก็ไปอย่างนั้นนะ
ครับ
ถ่ายรูปข้างในเมื่อกี้กับ เฟซบุ๊ค ใครยาวกว่า
เรายาวกว่านิดนึงครับ
เรายาวกว่านิดนึงนะ
ครับ
อ่าล่าสุดเราไปชกที่ไหน
ไออ้อมน้อยครับ
เป็นยังไงวันนั้นวันนั้นชนะใคร
ชนะเกมศักดิ์ครับ ชนะคะแนนครับ
อ๋อเจมส์ศักดิ์ที่ชกวานะแล้วก่อนนั้นนะอีกไฟเป็นไงผลงาน
ไอ แสงศักดาครับ
ชนะ
แพ้มาครับ
แพ้แล้วก็อีกไฟหนึ่งเอาชนะแพ้
ชนะน็อกมา
อ๋อล่าสุดชกไว้ร้อย
ร้อยสิบสามครับ
วันนี้ร้อย
สิบห้า
คุมกิโล
สามโลครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลาบอกแฟนคลับเชียร์หน่อยเล็กสงขลาเอาเชียร์กันหน่อยวันนี้เอากูซ่องเอาบอกเชียร์
ฝาก ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มร้อยแน่นอนครับ
ครั้งแรกช่องเจ็ดสี
ครั้งแรกช่องเจ็ดสี
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ
โอเค